สวัสดีครับพบกับผมนะครับ isuzu ป้ายแดงโอ๋พระนครนะครับ วันนี้เราอยู่ที่โชว์รูม isuzu รามอินทรากม.8นะครับ วันนี้ ผมจะมาแนะนำครับรถครอบครัวนะครับ7ที่นั่ง นะครับ รุ่น Mu-X นะครับ เป็นตัวประหยัดนะครับ ราคาแค่ 1,119,000 บาทนะครับ รถยนต์7ที่นั่งนะครับ รถครอบครัวนะครับกำลังจะปล่อย ส่งมอบนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำว่า ลูกค้าสั่งอะไรเพิ่มบ้างนะครับ มี2สไตล์นะครับ ซ้ายมือผมเนี่ย จัดสเกิร์ตแต่งนะครับ รอบคัน ส่วนด้านขวา ก็คือเน้นเรียบนะครับ แต่ว่าภายใน เพิ่ม เยอะมากครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ภายนอก นะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะทราบไม่ทราบว่าภายนอกมันแตกต่างยังไง อ๋อ ถ้ารุ่นนี้ไฟตัดหมอกจะไม่มี นี่ อันนี้เพิ่มออปชั่นเป็นไฟตัดหมอกนะครับ นี่นะฮะภายนอกแล้วฮะ แล้วก็ด้านท้ายเพิ่มเซ็นเซอร์ นะครับ เซ็นเซอร์ช่วยในการถอยจอดนะครับ เซ็นเซอร์ผมลืมแจ้งนะครับ ที่จุดนะครับ ตำแหน่งเหมือนตัวท็อปเลย นี่นะครับรอๆนะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ ภายใน นะครับ ถ้า โรงงานมาจากโรงงานก็จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่ใช่ไหมครับ ตัวนี้ลูกค้า ชอบ สีครีมใสๆ clean ๆนะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ แล้วก็ยังไม่จบ มีจอ Android 9 นิ้วด้วยนะครับ ส่วนตัวเดิมจากโรงงานก็เป็นตัว2ดินนะครับ ตัวนี้จอ Android นะครับ กล้องบันทึกด้านหน้า นี่ เราจัดให้ครบหมด ทั้งหมดที่ผมพูดมานี่นะครับ คือจัดให้หมดเลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์นะครับ เป็นไงฮะ นี่เรารอ แบบนี้เลย จัดให้ครบทุกอย่างแต่งครบจบที่ผมนะครับ หรือ จะเป็นคันนี้ จะแต่งเป็นชุดสเกิร์ตอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่จัดให้ครบนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ อยากได้รถใช้ก่อนปีใหม่นะครับ รีบเลยนะครับ เดี๋ยวจะ หารถไม่ทันนะครับ โทรมาได้นะครับ 0830303796 นะครับ โอ๋ isuzu เท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ